วันนี้ เค เอ Autocar ของเรา พามาพบกับ City Car สียอดฮิต กับ Honda City ปี สิบเจ็ด ด้วยราคาที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท มาพร้อมกับไฟ Daylight รุ่นใหม่จะมีไฟ Daylight นะครับ พร้อมเรียบร้อยหน้ากระจังโครเมียม ตัวรถสีขาว สดใส มีไฟเลี้ยวที่แก้ม มาพร้อมกับล้อแม็ก ขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบเอ็ด ดอกเต็มเต็ม มาพร้อมกับกุญแจ Smart Entry นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ เราจะเห็น สปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลังสวยๆ พร้อมกล้องมองหลังเรียบร้อย มาพร้อมกับ เสาอากาศครีบฉลาม ไฟเบรกดวงที่สาม รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า สามารถ เปิดท้ายจากรีโมทได้เลย ปั๊บ เปิดได้นะครับ ท้ายกว้างๆ กุกำมะหยี่สวยๆ เดิมๆ นะครับ พร้อมยางอะไหล่เรียบร้อย มาชมภายในกัน รุ่นนี้ภายในเปิดมาปั๊บ เราจะเห็นเลยว่าเป็นเบาะผ้า กำมะหยี่แท้ๆจากโรงงาน สวยครับ เจ้าของรักษามากเลี่ยมกริบ มือเดียวป้ายแดง พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน ปรับวิทยุได้ ต่อเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ ระบบเป็นระบบ Push Start นะครับ Push Start มีจอ พร้อมเรียบร้อย เป็นระบบ ทัชสกรีนนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลัง พร้อมเรียบร้อย นะครับ กล้องมองหลังสามารถปรับได้สามระดับนะครับ แอร์เป็นระบบดิจิตอล นะครับ อุณหภูมิเป็นดิจิตอลเลยนะครับ มีแอร์แบ็กพร้อมเรียบร้อยทั้งฝั่งคนขับ ทั้งฝั่งคนนั่งนะครับ เกียร์ออโตเมติกมีต่อ ระบบ วิทยุได้หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบแปด กิโลลิตรตามสเปคเขาเลยนะครับ มาดูเครื่องกันครับ เครื่องของเขาเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องเขียนว่า ไอ วี Tech นะครับ เดิมๆ สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับ สวยครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า กับ Honda V พัดปี สิบเจ็ด มือเดียวป้ายแดง เราเปิดจำหน่ายราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์ ฟรีประกัน ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจัด ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีไปเลยผ่อนเดือนละ แปดพันสามร้อย บาท นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ใครที่เห็นเรามีค่าแนะนำให้ทุกคัน นะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด หก สีขาวยอดฮิตครับ